เอะโอสวัสดีด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมนาย Nceo เหมือนเดิมนะครับ เอ้ยเปิดไมค์วะโอเคเปิดไมค์แล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมา cast เกม HoN นะ วันนี้มาคนเดียวนะครับไม่มีทีมงานอะไรครับ ก็มาคนเดียวครับเพราะว่าคุณ DSG เขา กำลังเล่นอยู่นะครับผมก็เลยต้องมา cast คนเดียวนั่นเองนะตอนนี้ก็ <laughs> ยังไม่มีใครเลือกตัวเลยครับวันนี้ก็มาในโหมด3ทางนั่นเองนะ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเด เยสแอเชอร์ 1,300เลยเนี่ยก็แพ้มารัวๆเลยครับ MR ตกมาขนาดนี้เลยนะ ก็เชื่อไม่ได้นะครับแหม ช่วงนี้ก็ เหมือนจะเป็นขาลงนะครับ โอเค จะไปดูกันเลยว่าเราจะเลือกตัวอะไรกันนะ ไปพบกันในเกมเลยดีกว่า เอาละครับก็ฝั่งผมนะครับก็จะมีSwiftblade Dhampir Pandemonium หลุดไปนะครับ Moon Queen แล้วก็ Rampage นะครับและฝั่งของ Hellboy ก็จะมี Gemini Bracken Archer Succubus แล้วก็ Shadow Blade และเซอร์ไบซิงตันนะครับผม โอเคก็อ้าวเฮียทำไมกูไปไปมากูได้กลางเนี่ยแดมไม่กลางเหรอ เอาแปลกเฮ้ยแพนด้าหลุดอ้าวเฮียกลางก็ได้วะโอเคนะครับก็ทางโอ้ยแหละก็ทางการจัดเลนนะครับก็ทาง middle lane นะครับก็จะเป็น Swiftblade ครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น
ผมสแต็งคีสามชุดอ่ะเดี๋ยวจะไปดึง
Moon Queen กับแดมเพียนะครับ บ่นหาอะไรเงี้ยปากไป <laughs> ก็ข้างบนก็จะเป็น Rampage นะครับซึ่งตอนนี้ lag มากเลยครับไม่รู้เป็นหาอะไรโอ้โหมึง เฮียแจเชย ตีไกลมึงอะตีไกลโอ้ lag มองอะไรไม่เห็นเลย ต้องขออภัยนะครับยังไม่ได้ up skill เลยหาย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง lag มากตอนนี้ lag มากๆ lag มากๆอ่ะว่องตรง lag ไอ้เหี้ยเอ้ย lag หาเลยเนี่ย frame rate ยังตกเลย ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรทิ้งไว้นะทำไมมันถึง lag ขนาดนี้วะ โห แย่ละแย่ละ โอเคไม่เป็นไร พอได้อยู่โอ้โห เดี๋ยวเล่นมันเล่นคอมผมเนี่ยมันต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วเวลา cast เนี่ยมันถึงจะหายได้ โอเคนะครับก็แหมก็นาทีที่2นะจะ2ละก็ยังไม่มีการบัตรลัดหาเหวอะไรเลย ก็ไม่เป็นไรครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ โอเค เฮ้ยเหี้ยโดนตัน ไม่เป็นไรครับ ก็ทำได้แค่นั้นแหละครับต่อไปเดี๋ยวถึงผมปั่นคืนนะเดี๋ยวรู้โอ้แหลก แหลกเหี้ยเนี่ย โอเคก็เหมือนแอชเชอร์จะไปเอา rune นะครับเอ้ยข้างบนข้างบนเกิดประเด็นข้างบนเกิดประเด็นไอ้เหี้ยคอมแหลกโอเคก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เอ้ย Archer เอ้ยตายไม่โดนไอ้ควาย ไอ้สัตว์ มา ถือดาบคู่อย่างเงี้ยนึกถึงทำให้ผมนึกถึงไทไอเรื่องไททันนะครับเอเลนนะครับแหม <laughs> ไม่มีเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเหรอวะ <laughs> ผิดเรื่องละผิดเรื่องละ เอ้าเฮียตีพลาดโอ้โหโดนตัน มานามันเยอะนะเหรอวะ ก็เหมือนไอมันจะมีระบบใหม่ระบบห่าอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอที่ตรงเนี้ยผมก็ยังไม่ได้อ่านนะก็เพิ่งเปิดมาแล้วแคสเลย ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ช่างมันเถอะครับ โอเค ก็ C0 นะแป๊บนึงลืมบอกเฮียชิบหายแล้วอ๋อมา3ตัวเลยคราวนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงได้โดดแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวดูไอสัตว์แล้วเสร็จได้ รูนแยกล่างอีก เป็นอุปสรรคในการโดดสับกูอีก โอ้โอ้โอ้เหี้ย เออดีนายปะโอ้ รัวรัว โอ้ ไม้ ตัวไหนตัวจริงวะ อ๋ออ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น หยุดทำไมวะหลุดอีกแล้วช่างมันเถอะครับผมขี้เกียจรอแล้ว มันกำลังจังหวะเข้าได้เข้าเข็มนะครับ เอ้ยเหี้ย ฟันคลิปเก่งกับคลิปนะครับโอ้แหลกแหลกคุยอะไรเนี่ยโอ้แหลกแหลกแหลกอือหืออือหือ แหลกเหี้ยเลยไอ้สัส เอ๊ะ อือหือ อือหือ แป๊บนึงแป๊บนึง Archer Archer โอ้ไม่หยุดเว้ยมันแหลก อือหือ โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอเคก็เดี๋ยวรอแพนด้ามาแล้วเดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมดีกว่า นานละนานละ รอนานละ <laughs> มันจะมาไหมเนี่ย แพนด้ามอเนียมตัวนี้ สงสัยเน็ตจะกากนะครับผมก็นาทีที่เหมือนจะนาทีที่5นะ ก็ยังไม่มีการบัตรลัดอะไรเลยนะครับซึ่งก็ ค่อนข้างจะยื้อเกมกันอยู่นะครับยังฟาร์มมาอยู่ยังไม่ค่อยมีจังหวะคิวอะไรกันโอเคมา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อือฮึ มา Archer ตัวจริงปะเวล6ตัวจริงละ แป๊บหนึ่ง จะหาจังหวะไปโดดสับมันยังไงดี เอ้ยเอ้ยไม่ขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิสับหัวแตกนะโอ้เลือดมันเท่าไหร่เนี่ยเลือด600อ่ะ ตายวะน่าจะตายอยู่ โอ้โหไล่ rune นี้ละผมไม่ค่อยอยากไปเก็บ rune นะเพราะเหมือนผมไม่ได้เลือกตัวมา mid lane นะครับผมเลือกตัว carry มาฟาร์มมากกว่าผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้อยู่ mid เนี่ย ก็แปลกนะครับ ทุกทีที่แย่ง mid กันจะตายห่าโอ้ยโอ้โหแหลกแหลกไอ้เหี้ยมาจากไหนวะจิมินายไอ้เหี้ย หายไม่มีใครบอกเลยหรือบอกแล้ว ช่างแม่ง
One of your structures is under attack.
เกือบตายนะครับ โอ้แหลกว่ะ แพนด้าหลุดไปแล้วนะครับในนาทีที่6 ครึ่งนะครับผมได้ power supply เย้เย้ เอาเลยกู โดแม่งโดโดดีโดดีโด โอเค ฟาร์มแม่งเลยครับเหลือ4 คนแล้วโหน่าเบื่อจริงๆ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากมึงจะหนีไปไหนแอชเชอร์ฟอร์เคนแอชเชอร์น่าจะหนีไปไหนน่าจะหนีไปไหนแล้วเอ้ยโอ้ยแหลกแหลก <laughs> ก็บัตรลัดแบบงงๆนะครับในนาทีที่7นะครับ แบบแหลกครับเนี่ยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม มันสุดยอดมากเลยจอร์ด ฉันบัตรลัดแล้วอ้าวเชียจิมินายตายห่าซีศูนย์แล้วกันนะซีศูนย์นะนะนะซีศูนย์นะ ไหนก็ระวังตัวนะ หายมาบอก
ตัวนี้มันแฟมครับ
ตัวนี้มันฟาร์มนะครับ <laughs> กามเลยเหรอ ชิบหายเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยตีมั่งตีมั่ง ตีมั่งสัตว์ตีมั่งไปแล้วบ๊ายบายยูฮู ขอให้ได้ rune แท้เหอะผมนี่มีปมด้อยกับ rune มากเลยไม่เคยได้ rune แท้เลยเย้ยไม่น่าพูดเลยกูก็ไม่เคยได้ rune แท้จริงๆนะผมเล่นมาเนี่ยแม่งได้แต่ rune ปลอมเฮีย C0แล้วน่ะ โอเค C0นะ โอเคผมก็จะฟาร์มจนกว่าจะได้ ulti นะครับ พอได้ ulti ผมอาจจะเดินไปเดิน gank มั่งอะไรเงี้ยเฮ้ยข้างล่างอะไรนะเห็นแวบแวบชูแวบชูแวบ นั่นไงกูว่าละ ไปช่วยดีกว่าเฮียดูแลวอนาถจิตเฮ้ย มันได้เฮดแล้วนะไอชิบหายละชิบหายแล้ว มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วแหลกเฮียอะไรเนี่ยไอ้แดมเปีย เฮ้ยเฮ้ยโหแม่ง
One of your structures is under attack.
แอเชอร์เดินเร็วไปไหนวะ
ซาคุบัสล็อกแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยอย่าติดคลิปดิเอ้ยอย่าติดคลิปดิโอ้ไม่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 พันหนึ่ง เอ้ยโหโอ้โหพันหนึ่ง <laughs> จบเลยอย่างนี้ ไอ้เหี้ย
คูบัสซาคุบัส
กำลังงงนะครับเมื่อกี้เนี่ยเหี้ยเติมเลือดไปแล้ว โอเคไปไปไล่ไปไล่ไป ไล่ไปแลมเพจนายทำได้อยู่แล้วฉันเชื่ออยู่ แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหลากมาลากมา
One of your structures is under attack.
โอ้สวยอือหือสวยเลยสวยสิน้องสวยดิน้องโอ้โหอ้าวเฮียมูนเอาไปไงวะ ชิบหายนึกว่าได้คิวเนี่ยมูนฆ่าไปแดก2นะครับ ไม่ไรครับกลับเลนดีกว่า ก็นาทีตอนนี้นาที9:30นะครับก็สกอร์ขยับมาเป็น3-2นะครับ ก็ผมหายไปนานเลยนะช่วงเนี้ย
ไอ้ยะเฉ
เนื่องจาก
ย
ติดธุระอะไรนิดหน่อยเลยบวกไม่สบายเลยนะครับก็ ทำให้ผมหยุดแคสไปเป็นเวลานานอยู่พอสมควร ประมาณเกือบเดือนได้นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปรูล่างมั่งเมื่อกี้รูล่างแพ้ คราวนี้มันก็ต้องอยู่ข้างล่าง โอเคสวัสดีนายจะเป็นรูนอะไรอะนะ <laughs> นายเป็นรูนปลอมไอ้ควยเอ้ยกูไม่เคยมารูนจริงจริงๆว่ะเย้ ไม่เป็นไรครับ ผมยังคิดว่าผมยังไปทันหรือเปล่ารูน ไม่น่าจะทันแล้วแอเชอร์มันเอ้ยแอเชอร์เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะแวบจะแวบจะเอาเหี้ยโอ้ fail เลยคีบมาจากไหนวะโอ้ย ulti fail <laughs> ผ่านคู่ <laughs> โคตรอายเลยจังหวะเมื่อกี้เนี่ยกลับบ้านดีกว่า <laughs> ไม่ได้แดกกันแล้ว <laughs> โอเคแอเชอร์ ใครจะไม่ได้แดกมึงวะมึงมันเก่งนี่หว่า เอาหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยใครหลุดวะ แล้วเพจชิบหายแล้ว โอ้โห ไม่นะทีมของฉันจะหายไปเรื่อยๆหรือไงล่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตันเหี้ยอะไรของมึงอะ หลุดแล้ว หลุดเอ้ย rejected
Structures is under attack.
ว้า ย rejected <laughs> ไอ้ควายมาก็3ตัวยังตีไม่ได้เลย นายมันซื่อบื้อจริงๆเลยนะ ไปเลยเอเลน <laughs> เอเลนเอเลนกู เครื่องเคลื่อนย้าย3มิติอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี ไม่มี no nothing โอ้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อันนะ ซีสูตรละ ฉันอยากจะบอกว่าซีเอ้านายย้ายเลนกันมาหมดเลยเหรอ ก็เหลือกัน3คนนะครับคือดัมเปียมูนควีนแล้วก็สวิปเบรด โอเคเราก็จะไปแก๊งบนดีกว่านะเอ้ยแก๊งกลางซึ่งมันมีแอเชอร์หัวคุ้ยอยู่3ตัวนะครับ เซ็ง ป้อมก็แหกหมดแล้วนะ เรายังดันป้อมเขาไม่ได้เลยนะ มันลำบากแทโน แทโนแทโนไอ้เหี้ยสับโดนตัวปลอมหมดเลย สับโดนตัวปลอมหมดเลย ไอ้เหี้ย ผมว่าผมฟาร์มเอาไว้11ดีกว่าอย่างน้อยมันจะได้โดดสับประมาณ5ทีใช่ไหมอุ้ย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 โอ้โห ไม่โอ้ยไม่แหลกอย่างนี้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 โอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอุ้ยอุ้ยปั่นโอ้ยเกือบไม่ทันแล้วครับพี่น้องจังหวะนี้ขอโกยเอ้ยมันกลับทำไม กลับทำไมกลับหาพ่อเหรอ ตายแล้วเอ้าชิบหายมุน มุน เอ้ยขอโทษกูแหลก <laughs> กูขอโทษ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเออสวยสวยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยโอเคตอนนี้ทีมก็กำลังบวกนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเลือด regen เลือด regen โอเคได้แล้วได้แล้วน่าจะได้แล้ว ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้มันเกียร์แรงไอ้น้องเกียร์พี่แรงไอ้สัตว์หนีไปไหนหนีไปไหนมึงโอ้โหมึงรับแขกอย่างนี้เลย bye ไอ้สัตว์โอ้ยกลับดิ โอเค เกือบฆ่า Shadow Blade ได้นะครับแหม ไอ้ Swiftblade เกือบฆ่า Shadow Blade ได้นะครับแหมน่าเสียดายไม่มีกันเบดอีกตัวนะมันจะได้ครบเบดเบดเบดนะครับ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ช่างมันเลยครับก็ผมบ่นไปงั้นเอ้ย Rampage กำลังจะมาเฮ้ยแรมกำลังจะมานี่ว่าสวรรค์แล้วมึง นายจะเอาเหรอ Moon Queen นายแน่ใจหรือไง นายแน่ใจนายดูใหม่ <laughs> นายดูใหม่สิ Rampage มาแล้ว Rampage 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 เอาไงครับพี่ใหญ่
เอาตัวไหนจะเอาตัวไหน
เอา Succubus ดีกว่าพี่ เอาเลยพี่ เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยลูกพี่โอ้ยเฮียมันเยอะว่ะถอยถอยถอย โอ้ยสับมั่งเอาเลยเอาเลย มันหายไปไหนแล้ววะจัดเลยเพ่จัดเลยลูกเพ่ จัดเลยลูกเพ่โอ้ลูกเพ่ลูกเพ่ลูกเพ่ <laughs> สุดยอดเลยลูกเพ่ ดันป้อมเลยลูกเพ่ลูกเพ่เห็นแอชเชอร์ไหมลูกเพ่ ผมหมั่นไส้มานานแล้วลูกเพ่
ไม่มีนะครับ
อ้าวมานะไม่มีอ้าวเฮียหลุดอีกโอ้ยเดินกลับบ้านเดินกลับบ้านเดินกลับบ้าน เดินกลับห่าอะไรอ๋อชิบหาย เออ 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 ทีมเราแม่งเน้นเคลียร์พื้นที่ <laughs> อติเคลียร์พื้นที่แล้ว ชอบอยู่ในแบบที่โล่งๆอ่ะ โอเคก็ตอนนี้ก็ในทีที่17นะครับก็เป็น9-6นะครับซึ่งค่อนข้างจะดีนะครับ ยังไม่ได้เสียเปรียบต้นตีนอะไรมาก แต่ว่าหลังๆเราจะเสียเปรียบเรื่องคนเนี่ยแหละ
กลับเถอะกลับเถอะกลับเถอะ
จะชนะ <laughs> เอากลับเอาไม่งั้นแล้วหูอ๋อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลับเฮ้ยยูฮูเอ้ยแม่งเอ้ย เอาดิเอาโอ้โหเซอร์ไปสิงตัน ชิบหายแล้วอู้ไอสัตว์มาหนึ่งกันกลับกัน ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ นายอย่าทำอย่างนี้กับฉันตายไอสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยก็นาทีที่9แล้วครับก็สกอร์ตอนนี้ก็9เท่านะครับ ไอ้สัตว์ แม่งไอ้แดมเพีย อยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี้ยพระเอกกูโหพระเอกกูไม่มาเมื่อกี้เนี้ยแม่งเงี้ยแดกหมดแล้วจริงๆ
One of your structures is under attack.
ทีมมันยังบางอยู่นะครับซึ่งแดมเพียตอนนี้ก็ แหกดากได้หลายตัวนะครับกระชากดากและดูดขี้เลยทีเดียว แหกตูดและดูดขี้นะครับแดมเพีย step ของมันไม่มีหาอะไรแล้ว <laughs> แหกตูดและดูดขี้นะครับจำไว้ครับ <laughs> ตัวอะไรอยู่กลางโอ้สักคิวบัส เย็ดแม่เนี่ยหลายรอบแล้วโอ้โหไอสัตว์แดมเพียเอาไปอีกเหรอ นายเอาไปอย่างนี้แล้วฉันจะแดกอะไร ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะ เฮ้ยตะคิวบัส ตะคิวบัส ตายห่าเลย เขียอยู่ไหนวะ โอ้ โอ้ กระชากดากมันกระชากดากมันหงายเงิบหงายเงิบดิ
Attack.
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวก่อนคลิปเยอะยังไม่อยากอันติที่สำคัญเวลาผมอันติไปอย่าแม่งโดดหนีไปเฮ้ย เฮ้ยได้ไหมน่ะแดมเพีย เมือกหย่อยผมว่าน่าจะชนะเพราะแดมเพียนะครับเกม แฮเชอร์ เอ้ย ยังไงยังไงตามลูกพี่แดมไปดีกว่า เอาไงลูกพี่แดม ลูกพี่แดมบอกฟาร์มก่อนไอ้เหี้ยหายหมดแล้ว ไอ้สัส โอ้โหแดมเพตอนนี้มันโหดจริงๆนะครับผม ซึ่งเกมนี้ผมฟาร์มช้ามากนะครับซึ่งนอกจากเดินไปเดินมาแถมยังไม่ได้ kill อีกนะครับเดินไปเดินมายังไม่ได้ kill โอ้โห มันเซ็งมากเลยนะครับ
ไปแป๊บได้ไหม
เอ้ยเอ้ยไอสัตว์ไม่เอาเฮ้ยสัตว์เยอะว่ะไปแล้ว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  อายไม่เอาแอเชอร์นายทำอะไรของนายล่ะฉันก็ไม่เข้าใจนะนายทำตัวอย่างเงี้ยเออตายแล้วกู มาไงวะ มาไงวะมาไงวะห้องตายเอาเหี้ย ตาย แม่งเอ้ยไม่มีใครมาช่วยกูเลย เอามูนยังไงครับมูนแดกหมาไปที่เรียบร้อยนะครับ
นี่เขาเรียกเคาน์เตอร์ใช่ไหม
แดกหมาไปที่เรียบร้อยนะครับ อะป้อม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 กันเฮ้ยแอเชอร์น่ะเจ้าเดิม ไม่เคยโดดสับใครตายเลย
ล็อกแล้วนะกูล็อกแล้วนะกูล็อกแล้วนะ
ฮะอ๋อกูอินดี้ว่ะเอาเลยกูอินดี้เอาเฮียเอ้ยเฮียเอ้ย
ปล่อยแล้ว
มึงหลอกกู
เข้าไปกูก็หลับดีวะ เดี๋ยวลากมาให้เดี๋ยวลากมาให้
โคตรลาวอะรอบเนี้ย ทำอะไรไม่ถูกเลย โอเค มาจะดันป้อมได้หรือไม่ก็ต้องดูกันต่อนะโอ้ยชิบหาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยได้แล้วได้คิวแล้วแต่แหลกตอนนี้ frame rate ตกมากครับไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้เอามาทำไมมาทำไมมาทำไมปับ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 เรียบร้อยครับเป็นหนึ่งตัว double tap นะครับตอนนี้โอ้ย แดมโดนไล่อยู่แต่ได้ invisibility ครับก็ไม่น่าจะตายนะครับผมโอเค กลับบ้านดีกว่ากู เอากูก่อนเลย สวยไปอีมูน เปิดเสียงแดมได้แล้ววะถึง
แล้วโดนลงโดนหลับโดนแม่งหมดเลย
<laughs>
เกือบไม่รอด
เกือบไม่รอด โอเค โทษทีว่าตอนแรกปิดเสียงแดมไป ไม่ได้ยินที่แดมพูดเลยไม่รู้พูดอะไรมั่ง
กูว่าแล้ว
กูว่า
ดีโชคดีนะวิ่งมาเจอลูน
อ๋อ คราวนี้ก็จะได้ยินกันแล้ว
เนี่ยเอาพวกบางๆก่อนเนี่ยเซอร์คิวบัสอย่างเงี้ย skill มันเยอะ
โอเคโอเคครับพี่ครับพี่ครับพี่โอ้ได้แล้วพี่
skill มันเยอะล็อกยังล็อกยัง
เอาเลยไหม ตายแล้วนะ
ล็อกเลยล็อกเลยมาตีเข้ามา
เอาเลยเอาเลยพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่รอง
กูหลับแล้วกูหลับแล้ว
พี่รองน้องชายมาแล้วพี่รอง พี่รองเอายังไงพี่รอง
เฮ้ยลัด ช่วยกันลัดไล่ช่วยกันลัดตอนเนี้ย
เอ้ยเหี้ยวิ่งไม่ทัน โอ้ยยันแม่
ลัดเยอะๆลัดเยอะๆ
โอ้ยพ่อเป็นนักกีฬาวิ่งโอลิมปิกแห่งชาติไอ้สัตว์มองไม่เห็นแล้วเอาป้อมเอาป้อมป้อมป้อม
ไม่กล้าสวนหรอกป้อมเลยลำเพจแทงป้อมเลยลำเพจแทงดิ
เอียกูไม่แทงนะกูไม่แทงนะ พี่รองพี่รองแทงพี่รองแทง พี่ใหญ่พุ่งดิพี่ใหญ่
เอาเก็บอยู่คนเดียว
พุ่งไปแล้ว
ดันล่างต่อเลย
ถอยถอย
พี่ใหญ่พี่รองน้องมูลพี่ใหญ่พี่รองน้องมูล
ถอยเถอะ ล่างมา
โคตรเสี่ยวเลยเอาเหี้ยเดินกลับไปแล้ว
โอ้ยรีเจน มูนเก็บใส่ขวดมามูนเก็บใส่ขวดมา
เออน้องมูลน้องมูลเก็บเลย พี่ใหญ่ขึ้นเลยพี่ใหญ่ อ้าวแล้วพี่ลองลงไปไหมพี่ลองพี่ลองลงมาทำไมพี่ลอง
ทำอะไรอ่ะ
แล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะ
เมากะทิอ่ะพี่ลอง
ชอบไหมยังเมากะทิเนี่ย
<laughs> เกี่ยวเหี้ยเลย
กลัวแล้วมีดูดเลือดหมูเนี่ยฮะ
เออกลัวหาไรหูยันแม่ พี่ลองแทงพี่ลองแทงพี่ใหญ่ตีดิน้องมูลมึงก็ซอยดิชิบหาย แอเชอร์มาชิบหายแอเชอร์เหรอ ชอบเป็นเจ้าเรือเจ้าเรือมาฟันมาเฮฟโอ้โห
อุ้ยล่วง
เคยดูหนังจีนป่ะ หนังจีนอะ กระบี่ผ่าพิภพอะ ว่าฮาเลย ฮาอยู่คนเดียว
มาเถอะตอนนี้ไม่หวั่นแล้วเนี่ยมา
ฮาอยู่คนเดียวกูบ้าปะวะ เล่นเกมแล้วมีความสุขขนาดนี้เลยกู เอาไงพี่
กูได้เชื่อผมดิ
อัครเดชพี่อัครเดชว่าไง
อ๋อ เนี่ยแหละอ๋อเนี่ยแหละเราอ่ะ
พี่อัครเดชพุ่งไปเลยอัครเดชพุ่งไปเลย
บวกมาบวกมา
ฉันจะ support นายเอง
กูยังกลัวอยู่แป๊บนึงทำใจก่อนทำใจก่อน
<laughs> เย่ รอซ้อนอยู่เอาเลยอัครเดชไหนรออะไร เอาเลยอัครเดชมึงตายไปก่อนแล้วกัน
อุ้ยนอนครับ
อัครเดชมึงตายก่อน
นอน กูตายคนแรก
มึงตายก่อนดิอัครเดชโอ้นี่สับมึงหนังจีน
นอนเลยเฮ้ย
แต่แด้
เฮ้ยช่วยกันเอาโซคิบัสก่อน
สาสลาด <laughs> เฮ้ยกลับก่อนพี่
ถอยให้หมดถอยให้หมดถอยให้หมด
ไอชิบหายกูโดนละ เฮ้ยแป๊บนึง
แล้วเพจทิ้งเพื่อนเลยแล้วเพจทิ้งเพื่อนไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันโง่แอชเชอร์มันโง่แอชเชอร์มันโง่
นั่นแหละปั่นหนีปั่นหนี
เอาแป๊บนึงปั่นฆ่ามั่ง
หนี
<laughs> คุยอะไรอู้มันเอาชิบหายแหวนแหวนรถเพ่มันแรงน้องต้องเข้าใจรถเพ่มันแรงอะ
ตาย เฮ้ยกลับ
อะไรอะไร
พี่กลับดิพี่
อุตส่าห์มาช่วยยังจะบวก
เฮ้ยบวกแม่ง
ไอ้กูโดน คนเดียวเลยเมื่อกี้
เฮ้ยแป๊บนึงได้ wind walk แล้วพี่
กูมาล่อเฉย
สตัน โดนสตัน3ตัวเลยฮะ หมาก็พุ่งโดนกูอีก อ๋อได้เอาตัวไหนก่อนก็ได้
ได้หมดอะตอนนี้มี wind walk แล้วลวงได้แล้ว
เปิดให้ผมเปิดตันให้ผมดีกว่าผมไม่เข้าแล้วผมไม่เปิดแล้ว
อัครเดชใจป๊อตแล้วว่ะโห
เดี๋ยวนอนดิ้นเลยดิ้นอย่างหมาเลย
เฮ้ยมึงดูมึงดู อัครเดชมึงดู อ่านมันเปล่ากูแค่มาตีคลิปไม่ใช่หรอกกูแค่มึงมาดูตีคลิปนั่นแหละเป็นไง
อันตีเลย
กูได้คลิปหมดเลย
กูสาล็อกตามนะเนี่ย
กูเก็บตังค์เอา BKB ก่อน
จะเอามันต่อไหม จะเอา
เอ้
เอา BKB
ต่อไหม
ยเคพี่เคพี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วพี่พี่ได้ป่ะพี่
ก็สบายแล้วเนี่ย วิ่งไม่ทัน
ไอ้เสือเอ้ยอย่าเป็ดเอ้ยชิบหาย
ตายครับอันติยัดอีก
เอ้ย
กูหลับอีกแล้ว
ฮะ
พ่อตายเหรอดีบ่
อาเชอร์มันโง่ไอ้เหี้ย
ดีบัลล่ะดีบัลล่ะชิบหายหมายอ้าวนะอย่างเงี้ยเอาไงเอาไงพี่
ครับถอยมาหาผมถอยมาหาผม
เอามันโดดไปแล้วปล่อยปล่อยปล่อย ไม่ปล่อยดีกว่าไม่ชอบทิ้งเพื่อนวะเอาไอ้
ไม่มี skill
เหี้ยนี่ก่อนเตอร์เนี่ย มาชาละมาชาละมาชามาชา
อะไรมะนาว
มะนาว
ไล่ดิ
มโนมาเสง
มะนาวไล่ดิมะนาว
มาเสงมาเสงมาเฮงเอาคุยเอาไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
เหยียดเป็ด เอาดิเหยียดเป็ด
เอาอะไรเราดูดิ
มึงเอาดิ ไอ้เหี้ยแดมเพีย
เอาแล้วแดกหัวมาเลย
เอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ลงมา
กูรู้นะ
ตาย
กู
กูรู้นะ
มึงโดน
ไม่ถนัดข้างบน
ชนแล้วมันฟันมาเห็นมาโห
มึงโดน
อดแดก
สัตว์มึง ลงมาเชื่อมึงลงมา
กูไปแล้วไปแล้วพี่อัครเดชแม่งเปรี้ยวอะ
ออกขี้แม่งเลยน่ะ
ไอชาโดอะชาดวยโหโคเนี่ย
อ๋อดิ
ชาดวยโหโค
เดี๋ยวตาย
ล็อกให้แล้วนะชาโดว์
แล้วเพจล็อกแล้ว
มาแล้ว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 
พี่ลองพี่ลองพี่เล็กน้องเล็กกูโดนแล้ว
เอาเลยน้องเล็กปล่อยมันปล่อยมันอีดอกกันอะปล่อยมัน
น้องเล็กตันน้องเล็ก
สับเอ้ยสกาเลตอู
อ้าวโดน้กูลาดกูโทษทีกูลาด
<laughs> อัครเดชเอาไปเลยอัครเดช
โทษที กูนึกว่ามึงจะตาย
เอ้ยอย่าเพิ่งคอนอย่าเพิ่งคอนเย็ดแม่สี่ตัวเองมึงจะคอนทำไมวะ
กูนึกว่าจะตายไง ยัดแม่ แข็งหน่อยพี่ไอ
<laughs> พี่ลองพี่ลองพี่แรมไอแรมเฮ้ยควายเลยห้องเสียชีวิตเหรอแซด
กูอีกแล้วเหรอ
ฟองนอนอยู่ในรองสี่เหลี่ยมผืนผ้าวะ
เอาแล้วเลยเฮ้ยอุ้ยไม่เอาไม่โดดมีคลิป ทีมมันเน้นเคลียร์พื้นที่ไป
อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่ง กลัวอ่ะ
โอ้สลับเฮสลับเฮสลับเฮฮะเฮ้ยโดนแดมลาดชิบหาย เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยพี่โอ้โหเอาเหอะ
มางี้จะก็ตบไม่สวยหรอก
คู่ คู่คู่
โอ้มางี้จะตบไม่สวยหรอกหมา
เอาเลยเอาเลยคิวได้ก็คิวไป สวยงามตัวสีส้มบางกว่าเอ้ยตายไฟมันตายอัครเดชไอ้ควายอัครเดชตาย
ไอ้เหี้ยตายตาย
ของใครตัวมันนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
กูไม่อยู่แล้ว
ดิ้นเลย
กูไปแล้วล่ะเฮ้ยแอชเชอร์ไล่กูทำไมเนี่ยกูทำอะไรพ่องโกรธปะเนี่ยเฮ้ยเอาเลยบวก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 เลย
เยอะได้หมาเสือกตาย หมุนหมุนโหดอ่ะ
ไอ้สัตว์
นั่นแหละ
กูบวกแล้วกูไม่รู้อะไม่รู้แย่งกันละ
แหกกันมาแหกกันมา
ที่รู้ว่าข้าวเหนียวอร่อยแล้วตอนเนี้ยว้ายามิเนชั่น
สี่ล้อ ตายตายตาย
เอ้ยตายพ่องดิตายพ่องดิ
ว่าตาย
ตามกูมาดิตามมาดิ
เอ้ย อัครเดชอย่าแช่งกูเอ้ยมึงตามไม่ดิโอ้ไม่ใจเลยโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยอย่า เอามาแลกเอามาแลก เอามาแลก
เฮ้ยอย่าเซอร์โดดมา
ดูเลือดมึงดีไม่ใจอ่ะ
เซอร์โดดเซอร์เป็นซิงตัน
มาแลกมาแลก
ไก่ไก่ไก่ ไก่มันมีสองขาขี่ควายเดินมา มันทำหัวควายอัฟชนได้แล้วมันมาเฮลพระเอกหนังจีนนะรู้จักไหม หนีทำไม นายหนีทำไมเหรอฉันไม่เข้าใจ ว่านายหนีทำไมนะแต่พวกนายหนีฉันหมดเลยฉันเหงาฉันรู้สึกปาดเปรียว
เอ้าหมาเป็นไรตายอ่ะ หมาเป็นไรตายอ่ะ
<laughs> อัครเดชทั้งปากดีวะ <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เป็นกูเป็นหมานี่หง
บาง
ด่าพ่อหลายรอบเลย <laughs> แดกแต่กู เฮ้ยมันได้นูสโตนแล้วว่ะอีดอกกันแหละ
กลัวไงวะกูไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอายอาย
พุ่งใส่มันก็ได้
นายอายเหรอ
มึง
นายอายเหรอ
อะไรวะมัน
ฉันก็ไม่เข้าใจว่านายอายทำไมอะนะโอ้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 
เป็นไงทิ
ไอ้เหี้ยล็อกไม่ได้
เฮ้ยสลาบาเฮ อย่าลาดกูได้ไหมพ่องตาย
เขาเป็นไรตายอีกแล้ว
มาลาดกูทำเพื่อ
อะไรตายอีกแล้ว
เอา
กูไม่ได้ลาดกูเห็นมันมีนูโต
คอนเลย ก็จบกันไปในนาทีที่ 38 นะครับ ในสกอร์ 32-17 ครับ ก็เป็นเกมที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เอาละครับ ก็หลังจากที่ทุกท่านดูคลิปวิดีโอของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าท่านถูกใจนะครับ ก็สามารถกดสมัครรับข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe นั่นเองนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ได้ หรือจะแชร์เข้าไปเลยก็ได้นะครับ กดตรงนี้หรือแชร์ผ่านอะไรก็ได้จะเป็น Facebook ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่ดูผ่านหน้าช่องรายการของเรานะครับ ก็สามารถกดสมัครรับข้อมูลได้ตรงนี้ หรือ Subscribe นั่นเองนะครับ เขียนแบบนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ฝากติดตามผมเรื่อยๆนะครับ และผมจะพยายามอัพคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ